ซื้อสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี ห้าแสน บาท การันตีผลตอบแทนรวม ห้าพันแปดร้อย บาท จะถูกรางวัลไหนบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ กับสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี ทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัล แม้รางวัลมูลค่า เจ็ดสิบ ล้านบาทจะออกไปแล้วนะครับ ออกแล้วนะ และมีคนถูกจริงนะครับ แต่รางวัลที่หนึ่งมูลค่า สิบ ล้านบาทในทุกๆเดือน คุณยังมีโอกาสลุ้นอยู่ เงินต้นไม่หาย ได้ลุ้นรางวัลและได้อัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย สำหรับรางวัลพิเศษนะครับ ผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล หนึ่ง ปี และแบบสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีแบบใบสลากนะครับ รางวัลพิเศษ ออกจำนวน สอง ครั้งด้วยกันครั้งที่หนึ่งนะครับจำนวน สามสิบ รางวัลในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นเงินรางวัลนะครับ หนึ่ง ล้านบาทจำนวน รวมรางวัลคือ สามสิบ ล้านบาทนะ สามสิบ รางวัลด้วยกัน แล้วก็ครั้งที่สองก็จัดหนักจัดเต็มทีเดียวจบนะครับ ก็คือ เงินนะครับ รางวัลพิเศษ เจ็ดสิบ ล้านบาทนะ รวมเป็น สามสิบเอ็ด รางวัล รวมมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านบาท โอ้โห ครั้งที่สองนี่ เจ็ดสิบ ล้านบาททีเดียวเลยนะ จริงๆผมอยากให้ซอยย่อยนะ จะได้มีโอกาส เอ่อ ลุ้นๆกันเยอะๆขึ้นนะครับ หลายๆคนจะได้เป็นเศรษฐีกันหลายๆคนเนาะ นะ อ่ะ ในรูปแบบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกรางวัลพิเศษ ครั้งที่หนึ่งต้องเป็นผู้มีผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล หนึ่ง ปีนะครับ หรือสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีใบสลากนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกแปด ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ คือต้องฝากระหว่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ เราเคยซื้อไว้เมื่อปีที่แล้ว หรือซื้อไว้ในตอน เอ่อ ก่อนมีนาคม หกแปด เนี่ย แล้วเราก็หวังที่จะถูกรางวัลพิเศษด้วยไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่นะครับ นะ สำหรับรางวัล สำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลพิเศษ นะครับ ส่วนครั้งที่สองต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล หนึ่ง ปี หรือแบบสลากแบบใบสลากนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด ก็คือในวันนี้วันที่ หนึ่ง เมษายนเราเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับ สลากออมสินพิเศษ นะครับ หนึ่ง ปี นะ จำนวน เพราะนั้นได้ลุ้นเลยนะ จำนวน สามสิบเอ็ด รางวัลกำหนดการออกรางวัลครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับ สำหรับรางวัลพิเศษคือวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด สามสิบ รางวัล แล้วก็ครั้งที่สอง วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด จำนวน หนึ่ง รางวัลนั่นเองนะครับ ธนาคารเองจะนะครับแจ้งนะครับผลการ ออกรางวัลนะครับ ผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ส่งจดหมายให้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับ ที่ธนาคารออมสิน นั่นเองนะครับ สำหรับสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีนะครับใน งวดนี้นะครับของหนึ่งปีแบบใบสลากนะครับจะเป็นงวดที่หกร้อยสิบสี่ และสลากดิจิทัลนะครับหนึ่งปี นะครับจะเป็นงวดที่หกร้อยสิบสามนะครับลุ้นรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสิบล้านบาทยังคงเหมือนเดิมนะแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ดอกเบี้ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบอายุจะได้เงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่คือข้อดีนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบี้ยด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสลากออมสินกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะมาพูดสลากดิจิทัลนะครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดิจิทัลเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสิบล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลนะครับทองคำแท่งหนักสิบกิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอป mymo นะครับง่ายๆตรวจสลากด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ รอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับระยะเวลาการฝากสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดเป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่เจ็ดปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทอายุของสลากนะครับหนึ่งปีมีสิทธิ์ถูกรางวัลสิบสองครั้ง ราคาขายหน่วยละหนึ่งร้อยบาทรายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบหนึ่งปีจะได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสอง บาทต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ ศูนย์จุดสอง ต่อปีนะครับยี่สิบสตางค์นั่นเองนะต่อหน่วย อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝากฝากไม่ครบหกเดือนหักส่วนลดสองบาทต่อหน่วยฝากครบหกเดือนไม่ครบหนึ่งปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ซื้อสลากออมสินพิเศษ ห้าแสน บาทจะรับ ห้าพัน หน่วยนะครับ ห้าพัน หน่วยนั้นจะถูกรางวัลทุกงวดเลขท้ายสามตัวเลขละแปดสิบบาทจำนวนห้าหมายเลขแปดสิบคูณห้าก็สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทคูณสิบสองก็ สี่พันแปดร้อย บาท ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละหนึ่งร้อยบาทยี่สิบสตางค์คูณ ห้าพัน หน่วยก็เท่ากับ ห้าแสนหนึ่งพัน บาทถูกรางวัลทุกงวดงวดละสี่ร้อยบาทนะครับคูณสิบสองก็ สี่พันแปดร้อย บาท ห้าแสนหนึ่งพัน บาทบวก สี่พันแปดร้อย บาทก็เท่ากับ ห้าแสนห้าพันแปดร้อย บาทนะครับเอาเฉพาะผลตอบแทนดอกเบี้ย หนึ่งพัน บาทบวกกับผลตอบแทนนะครับที่ถูกรางวัล สี่พันแปดร้อย บาทเป็น ห้าพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะครับนี่คือผลตอบแทนนะ ก่อนจากกันนะครับสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับเปิดให้จองซื้อหรือจะจำหน่ายนะครับในทุกๆวันยกเว้นช่วงวันที่ออกรางวัลก็คือวันที่สิบหกของทุกเดือนนะครับสามารถที่จะไปซื้อกันได้นะครับสามารถซื้อผ่านแอป mymo ก็ได้นะง่ายๆนะครับเงินต้นไม่หายได้ลุ้นรางวัลได้ได้อัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ